สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานดอกปรายฟ้ากันนะคะ ตัด ribbon ที่ความยาว สามสิบเซนติเมตรสี่เส้น วันนี้เราจะใช้สองสีประกบกันค่ะ พับปลาย ribbon ด้านหนึ่งลงมา สิบเซนติเมตร เสร็จแล้วมาทำเป็นฐานสี่ค่ะ ให้หัน ribbon เส้นสั้นขึ้นด้านบนนะคะ ดึง ribbon ให้กระชับ เสร็จแล้วใส่เหรียญ พับปลาย ribbon เส้นสั้นมาทับเหรียญ ทับต่อกันไปเรื่อยๆจนครบทั้งสี่เส้น เส้นที่สี่เราจะสอดเก็บปลายนะคะ ดึง ribbon ให้กระชับ เสร็จแล้วกลับด้านนะคะ สอดเก็บปลาย ribbon เส้นสั้น โดยเราจะสอดไปตามแนวของ ribbon ทำให้ครบทั้งสี่เส้น เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ เริ่มลายใหม่ เริ่มจาก ribbon เส้นที่ชี้ขึ้นด้านบนค่ะ พับ ribbon มาทางด้านหน้าให้ปลายชี้ไปทางด้านขวา โค้ง ribbon กลับมาเสร็จแล้วหมุนเข้าด้านในหนึ่งครั้ง สอดปลาย ribbon ลงตรงช่องฐานที่อยู่ด้านในนะคะ อีกครั้งค่ะ พับปลาย ribbon ที่ชี้ขึ้นด้านบน พับมาทางด้านหน้าให้ปลายชี้ไปทางด้านขวา โค้งกลับมาแล้วหมุนเข้าด้านในหนึ่งครั้ง สอดปลาย ribbon ลง ช่องใต้ฐานด้านในค่ะ พับเหมือนกันแบบนี้ไปจนครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดึงกลีบให้เท่ากัน ต่อไปเราจะเริ่มลายใหม่แล้วนะคะ พับ ribbon เส้นยาวที่ชี้ไปทางด้านซ้าย พับมาทางด้านหน้า โค้งรอบมุมกลีบไปอีกกลีบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วโค้ง ribbon มาทางด้านหน้า สอดปลาย ribbon เข้าตรงฐานด้านใน ปลาย ribbon ก็จะชี้ลงด้านล่างนะคะ อีกครั้งนะคะ พับ ribbon เส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้าย พับมาด้านหน้า จับโค้งไปตามกลีบที่อยู่ด้านข้าง โค้ง ribbon มาทางด้านหน้า เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องใต้ฐานดอกค่ะ ปลาย ribbon ชี้ลงด้านล่างนะคะ ให้เพื่อนๆลองใช้เส้นเดียวก่อนนะคะ สองเส้นก็จะดึงยากนิดนึงนะคะ เมื่อปลายเท่ากันดีแล้วเราก็จะทำให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ดึงกลีบให้เท่ากันเสร็จแล้ว ตัดปลาย ribbon โดยใช้กรรไกรซิกแซกนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ